จริงไหมครับที่ความสำเร็จของคุณในวันนี้หรือความมั่งคั่งของคุณในวันนี้เริ่มมาจากการตัดสินใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ บอกเลยว่าการตัดสินใจนะครับมีผลกับชีวิตของพวกเราทุกคนมากๆเลยครับ การตัดสินใจเป็นคำพูดที่ฟังแล้วดูธรรมดามากๆ แต่ทรงพลังครับ เพราะอะไร การตัดสินใจของทุกครั้งของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างละกันเรื่องงานนะครับ เป็นเรื่องที่ชั่งน้ำหนักมากๆครับ ใจหนึ่งนะครับโอป้าเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนเนาะตอนที่โอป้าจะลาออกจากงานประจำนะครับแล้วตอนนั้นน่ะยังเป็นหนี้อยู่เลยนะครับแล้วก็ยังแบบไม่มีต้นทุนอะไรทั้งนั้น มันมีความชั่งน้ำหนักอย่างนี้ครับเฮ้ยฉันอยู่ในงานประจำก็ดีแล้วนี่มีเงินจ่ายบัตรเครดิตมีเงินกินมีเงินใช้ตอนนั้นนะครับเราคิดแค่นั้นจริงๆแต่อีกใจหนึ่งครับมันมีการชั่งน้ำหนักเฮ้ยแล้วถ้าฉันยังอยู่ที่เดิมอ่ะชีวิตที่เป็นอยู่มันตอบโจทย์ฉันหรือเปล่าคำตอบคือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่นะครับคุณก็ต้องเริ่มหาเหตุผลสนับสนุนคำตอบนี้ให้มากพอ เมื่อกี้เราบอกว่างานประจำไม่ได้ตอบโจทย์ของเราในเรื่องของรายได้ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำกระบวนการนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราหา Big Why เหตุผลที่ยิ่งใหญ่นะครับ หรือที่มันจะสนับสนุนความเชื่อนั้นให้กลายเป็นความจริง ทุกครั้งที่เรามีความเชื่อทำไมมันถึงไม่สามารถจะตัดสินใจทำอะไรได้ เพราะคุณลืมใส่ Big Why ที่มากพอให้กับความเชื่อเหล่านั้นยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้โอป้ามีความคิดว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ฉันนะมนุษย์เงินเดือนเนี่ย โอป้าก็เลยใส่ Big Why ครับข้อหนึ่งแล้วถ้าฉันมีสามารถที่จะสร้างรายได้มากกว่าเดิม ห้าถึงสิบ เท่า หลังจากออกจากงานประจำตอนนั้นอยู่ในเงินเดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท แล้วถ้าเราสามารถสร้างรายได้อยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ เท่า หลังจากออกจากงานประจำมันจะมีอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่โอป้าค้นพบคำตอบครับข้อหนึ่งเฮ้ยได้กินดีๆมากขึ้นมีอิสรภาพ ไม่ต้องดูเมนูไปเที่ยวไปไหนกับครอบครัวกับคนที่เรารักก็ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับหรือเราอยากจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปมีการศึกษาซื้อหนังสือ หรือใช้ไลฟ์สไตล์ของเรามันตอบโจทย์ และคำถามต่อมาคือเราก็ให้เหตุผลอีกครับ ยกตัวอย่างตอนนั้นให้เหตุผลว่าเอ่อเวลาในงานประจำมันตอบโจทย์โอป้าหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับ ทุกครั้งอ่ะที่เรามีวันหยุดบางทีเราก็ไม่ได้หยุดเป๊ะหัวหน้าประชุมก็ต้องเลื่อนวันหยุดพอไปวันใหม่ออฟฟิศก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเลื่อนวันหยุด หรือเราจะลาพักร้อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะพักร้อนได้เต็มที่มันก็มีการโทรติดตามงานนู่นนี่นั่นตลอดเวลา คือเราต้อง control ยอดขายตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราจะหยุดพี่ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอป้าลาพักร้อนยังต้องพกคอมไปด้วย ใครเป็นบ้างครับอ่ะลองแชร์กันมานะครับว่าเวลาคุณลาพักร้อนน่ะมีการโทรตามจากบริษัทคุณ หรือมีการที่คุณจะต้องส่งงานบางอย่างไปต่างจังหวัดนะครับหรือไปต่างประเทศยังต้องพกคอมพิวเตอร์ไปพี่คิดดูสิครับมันไม่ใช่เวลาที่ตอบโจทย์เรา เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ตอบโจทย์แล้วเวลาแบบไหนล่ะที่มันตอบโจทย์ฉันโอป้าก็ใส่ Big Why อีกครับอ๋อเวลาที่ฉันจะตื่นกี่โมงก็ได้ฉันจะนอนกี่โมงก็ได้ฉันจะไปเที่ยววันไหนก็ได้ฉันไม่จำเป็นต้องวางแผนล่วงหน้าถ้าฉันอยากจะไปฉันไปได้เลยเพราะฉันมีอิสรภาพทางการเงินแล้วและฉันก็มีอิสรภาพทางเวลาเวลาของเราจะไม่ถูกจำกัดอีกต่อไปเราอยากจะพาแม่ไปกินข้าวตอนไหนวันไหน หรือเราอยากจะใช้เวลาพิเศษกับใครบางคนนะครับ สามารถทำได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หา big why ที่ยิ่งใหญ่ตอบโจทย์ความเชื่อนะครับ เมื่อความเชื่อหลักของคุณเนี่ยหรือ core belief เนี่ยมันมีเหตุผลสนับสนุนมากพอนะครับ จิตใต้สำนึกนะครับจะเป็นมนุษย์กุ้งเลยนะครับ มันจะหาทางทำงานและส่งเหตุการณ์บางอย่างให้คุณนะครับได้ค้นพบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ วันนี้หวังว่าจะเป็นไอเดียกับทุกคนนะครับ ใครที่ทำได้ผลยังไงก็อย่าลืม inbox มาแชร์ที่เพจโอปป้าอิสานหรือคุณจะแชร์ใต้คอมเมนต์ในวิดีโอต่างๆได้นะครับสวัสดีครับ